สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายตัวแสดงผลข้อมูลของเครื่องกรองน้ำ eSpring นะครับ เริ่มจากตัวแรกเลยนะครับ ที่เป็นรูปไส้กรองกับหลอด UV นะครับ อันนี้ถ้าติดอย่างนี้แสดงว่าติดตั้งสำเร็จนะครับ ส่วนอันที่2นะครับแถบ0ถึง100นะครับ ก็คือปริมาณการใช้งานไส้กรองที่เหลืออยู่นะครับ ตอนที่ติดตั้งครั้งแรกนะครับ จะขึ้นเป็น 100% นะครับ แล้วก็1ขีดก็จะประมาณ 3 เดือนนะครับ หรือประมาณ1ใน 4 จาก 5,000 ลิตรนะครับ ก็จะประมาณ 1,250 ลิตรนะครับ เพราะฉะนั้น 1 ขีดก็ถ้าตีไป 1 ปีก็คือ 3 เดือน หรือ 1,250 ลิตร เกิดถึง 1,250 ลิตรก่อนขีดก็จะลดลงทีละขีดนะครับ ณ ที่นี้นะครับก็น่าจะเป็น 3 เดือนสุดท้ายนะครับ คราวนี้มาดูแถบตรงนี้นะครับที่เป็นรูปน้ำหยดนะครับ อันนี้ก็จะขึ้นเมื่อเครื่องกรองน้ำทำงานนะครับ ก็คือมีการเปิดน้ำให้ผ่านไส้กรองนะครับ ส่วนตรงที่เป็นรูปแก้วน้ำนะครับ เราจะเห็นแสงนะครับ แสดงว่าหลอด UV มีการทำงานครับ ถ้าเกิดเครื่องมีปัญหานะครับ สัญลักษณ์หูโทรศัพท์นะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ ถ้าเกิดมันขึ้นเป็นสีแดงตรงนี้นะครับ ต้องรีบโทรหาศูนย์บริการทันทีนะครับ แล้วก็ตรงจุดที่เหนือขีดบอกอายุการใช้งานนะครับ มันจะมีตัวอักษรอยู่ 2 อันนะครับ ก็คือ install cartridge กับ replace cartridge นะครับ ถ้าตัว install cartridge ขึ้นเป็นสีแดงนะครับ ก็ให้ตรวจสอบการติดตั้งไส้กรองน้ำนะครับ เราก็อาจจะถอดออกแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะครับ และถ้าเกิด replace cartridge ขึ้นนะครับ อันนี้หมายความว่าเราต้องเปลี่ยนไส้กรองแล้วนะครับ และก็แนะนำให้เปลี่ยนทันทีด้วย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำแค่นี้นะครับ ถ้าใครต้องการจะเปลี่ยนไส้กรองนะครับ ทางเราก็มีบริการสามารถแอดไลน์อยู่ข้างล่างได้เลย แล้วก็สามารถที่จะออกบิลบริษัทได้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ